มาถึงเรื่องการตีพิมพ์แล้วค่ะการตีพิมพ์จะใช้ข้อบังคับนี้ทุกรหัสนะคะเราสามารถนะคะการยื่นบว691 692 691สำหรับป.เอก692สำหรับป.โท การยื่นบวนี้นะคะก็คืออันที่หนึ่งเลยทุกคนจะต้องเข้าไปกรอกในระบบ ทุกคนต้องกรอกในระบบแน่ๆแต่พอกรอกในระบบแล้วเรามี2ช่องทางให้เลือกคือจะปริ้นออกมาจากระบบแล้วไปเสนอเซ็นเหมือนบวอื่นๆหรือนิสิตบอกว่านิสิตอยากจะดึงบว691 692จากหน้าเว็บแล้วมาเขียนก็ได้นะคะแต่ต้องเลือกในระบบเนาะ การยื่นบทความนะคะคือที่บอกจะยื่นก่อนหรือหลังจากการสอบปากเปล่าก็ได้แต่ต้องยื่นจากการหลังอนุมัติหัวข้อแปรนิพนธ์ โอเคนะก็คือต้องได้รับอนุมัติ412ก่อนแล้วถึงจะยื่นบทความเหล่านี้นะคะหลักเกณฑ์คืออะไรนะคะตัวนี้คือตัวอย่างของแบบ 6.1 ป.เอกเราต้องไปดูในรายละเอียดป.เอกเน้นวิจัยเขาต้องการ2ชิ้นหรือป.เอกที่สายสังคมแค่ TCI กลุ่ม1เท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็นป.เอกสายที่เป็นวิทยาศาสตร์วิทย์การแพทย์ต้องเป็นระดับนานาชาติเท่านั้นนั้นในข้อบังคับจะมีบอก นะคะ นอกจากข้อบังคับมีบอกแล้วนิสิตต้องรีเช็คกับทางหลักสูตรนิดนึงว่าก่อนจะจบการศึกษาในเรื่องของการเผยแพร่บางหลักสูตรกำหนดให้นิสิตต้องไปนำเสนอผลงานด้วยถึงจะจบได้งั้นต้องรีเช็คกับทางหลักสูตรนิดนึงซึ่งทางหลักสูตรจะเช็คยังไงก็คือตัวเล่มมคอค่ะเล่มหลักสูตรที่นิสิตได้ตอนเข้าเรียนปีแรกนั่นแหละเขาจะระบุไว้ ถ้าต้องทำอะไรเพิ่มเขาต้องระบุไว้ในชิ้นนั้น นะคะ เสร็จแล้วอ่ะป.โทเนาะป.โทสารนิพนธ์เนี่ย ต่ำที่สุดเลยก็คือไปเผยแพร่ผลงานบนเว็บนะคะก็คือแต่ละหน่วยงานเนี่ยค่ะสามารถที่จะเอา ก็คือนิสิต นำเอาผลงานวิจัยนะคะมาเผยแพร่บนเว็บไซต์ที่มีการ approve โดยคณะกรรมการของแต่ละหน่วยงาน นะคะหรือจะไปประชุมระดับชาตินานาชาติได้ในข้อบังคับก็จะบอกเรานะคะงั้นกูอยากให้เน้นย้ำนิดนึงว่าเข้าไปดูในข้อตัวประกาศนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงแต่เน้นก็จะเห็นชัดเหมือนที่ครูบอกว่ามันจะมีจำนวนที่แตกต่างกันหรือระดับที่แตกต่างกัน จะใช้แบบไหน reprint ใบตอบรับหรือนำเสนอป.เอกค่ะจะมีอยู่2แบบก็คือแบบใช้ reprint คำว่า reprint ก็คือบทความอ่ะมัน เผยแพร่เรียบร้อยแล้วมีเลขหน้ามีสารบัญแล้วงั้นถ้าเป็นกรณีนี้นะคะ นิสิตสามารถที่จะแนบบว691หรือป.โทก็ได้นะคะจะเป็นระดับชาติหรือนานาชาติก็ได้ก็คือแนบเอกสารต่างๆนะคะแล้วก็ส่งมาเดี๋ยวอีเมลก็จะบอกว่าเมลไหน แต่ถ้าเป็นเมื่อกี้ที่ถามนะคะสืบเนื่องกับกรณีว่าเราส่งบทความไป แล้วเราบอกว่าเราได้ใบตอบรับ นะคะใบตอบรับเราต้องมาดูว่าไอ้ใบตอบรับมันมาจากวารสารภาษาไทยหรือวารสารนานาชาติ ถ้าเป็นวารสารระดับชาติหรือภาษาไทย ครูก็จะดูว่าในใบตอบรับเขียนไว้ยังไงเขียนว่าจะตีพิมพ์เผยแพร่ในอีกกี่เดือน ถ้าสมมติเมื่อกี้บอกว่าได้ใบตอบรับมีนาใช่ไหมคะในใบตอบรับมีนา จะตีพิมพ์ให้กรกฎาครูก็นับเลยว่ากรกฎามีนาใช่ไหมเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา4 เดือนแสดงว่านิสิตท่านนี้สามารถยื่นใบตอบรับมีนาเพื่อขอสำเร็จการศึกษาได้โดยที่ไม่ต้องรอถึงกรกฎา แต่ในเคสเดียวกันส่งมีนาแต่ใบตอบรับเขียนว่าจะเผยแพร่บทความธันวาคม 2565 ครูนับยังไงก็ตามก็คือเกิน6 เดือนใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเคสอย่างนี้เนี่ยความหมายคือเดือนมีนานี้นิสิตไม่สามารถ ยื่นบว691ได้นิสิตจะต้องรอไปก่อนใช่ไหมรอไปก่อนจนส่งเดือนไหนก็ตามแล้วนับไป6 เดือนธันวาแหละอยู่ภายใน6 เดือน ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ายื่นช้าการจบการศึกษาก็จะช้าออกไป โอเคนะนี่คือวารสารระดับชาติแต่ถ้าเป็นวารสารระดับนานาชาติ international นะคะ Scopus ISI ทุกอย่างไม่คำนึงถึง6 เดือนคุณได้ใบตอบรับมาเขาจะบอกให้คุณตีพิมพ์อีก2 ปีก็ได้ โอเคนะคะงั้นคุณจะใช้เคสไหนเนี่ยครูก็จะมีรายละเอียดบอกในบวคุณก็มีหน้าที่แค่เช็คส่งเอกสารให้ครบ นะคะ สำหรับเคสสุดท้ายเนี่ย2เคสข้างบนเนี่ยป.โทก็เหมือนกันทำได้เหมือนแต่ป.โท จะมีเพิ่มในเคสที่3ก็คือเคสไปนำเสนอนะคะก็จะต้องไปนำเสนอ ผลงานต่างๆได้แต่ว่าต้องไปนำเสนอให้เรียบร้อยและการนำเสนอต้องมี proceeding นะคะ proceeding ก็คือรายงานวิจัยฉบับสมบูรณ์ที่เผยแพร่ในการประชุมถูกไหมคะมันก็ต้องมีรายละเอียดที่เกี่ยวกับงานเรา สิ่งที่สำคัญคุณจะตีพิมพ์รีปรินอะไรก็ตาม ต้องอย่าลืมว่าหน่วยงานที่ระบุต้องเป็น มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเท่านั้นและต้องไม่มีหน่วยงานอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะครูเจอเนี่ย มีใส่2หน่วยงานบอกอันนี้คุณใช้สำเร็จการศึกษาคุณจะเอาหน่วยงานที่คุณทำงานมาใส่มาเคลมไม่ได้นะคะมันผิดจรรยาบรรณนะคะของการทำวิจัยนะเราเจอเคสอย่างนี้เหมือนกันเพราะเนี่ยเมื่อคุณประสงค์จะใช้บทความรายสำเร็จการศึกษาคุณต้องประพฤติตัวเป็นนิสิตระดับบัณฑิตศึกษาของมศว นะคะ กับอีกอันนึง นี่เลยค่ะ มักจะลืมชื่ออาจารย์นะคะต้องใส่ชื่อนิสิตเป็นชื่อแรกและต้องใส่ชื่ออาจารย์ด้วยอย่าลืมนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาหลักที่ท่านมีส่วนช่วยต้องใส่ให้เรียบร้อยถ้าไม่ใส่อนุมัติไม่ได้นะคะส่งคืนทุกกรณีเหมือนกัน การประชุมระดับนานาชาตินะคะ หลายงานเนี่ยมันเป็นราย งานที่เราได้รับก็คือเป็นการจัดหาเงินอ่ะพูดง่ายๆเราก็จะไม่ให้นิสิตไปเช่น2งานเนี้ยเราพบเจอบ่อยแล้วถ้านิสิตไปเราก็ไม่อนุมัติทุกกรณีนะคะ นั้นคำถาม 691 692 ส่งได้เมื่อไหร่ส่งได้หลังจากสอบเค้าโครง นิสิตเป็นชื่อแรกต้องเป็นชื่อแรกและต้องมีชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาหลักนะคะที่ปรึกษาร่วมจะมีหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับการตกลงกันของนิสิตและอาจารย์ การประชุมวิชาการถ้าได้ใบตอบรับไปร่วมประชุม ยื่นบว692ได้เลยไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะนิสิตจะต้องรอให้การประชุมเกิดขึ้นก่อน นิสิตได้รับ certificate และมีการเผยแพร่ proceeding ของนิสิต นะ ใบตอบรับในวารสารมีระยะเวลาไหมถ้าเป็นวารสารนานาชาติไม่มีแต่ใบตอบรับที่เป็นวารสารระดับชาติภาษาไทยนะคะจะมีระยะเวลา6เดือน นะที่คุณเน้นย้ำใช้ได้แต่จะใช้ไม่ได้ณตอนนั้นโอเคนะคะ ใช้บทความวิชาการจบการศึกษาได้ไหม ถ้าคุณมีแค่บทความวิชาการบทความวิชาการก็คือเป็นบทความที่คุณอ่านอะไรก็ตามอ่ะไม่มี method ไม่มี result ไม่มี conclusion อันนี้ใช้จบการศึกษาไม่ได้นะคะ นะเราจะใช้บทความวิจัยก็คือเกิดจากการที่คุณมีโจทย์วิจัยคุณทำวิจัยมีผล จำนวนบทความวิจัยจะใช้กี่ชิ้นเพื่อจะจบการศึกษาเช็คที่ประกาศนะคะเน้นย้ำป.เอกอย่างน้อย1ชิ้นถ้าเป็นระบบปกติก็คือมี coursework กับ ทำ thesis จะใช้1ชิ้นเท่านั้นสายสังคมศาสตร์จะเป็น TCI กลุ่ม1อย่างต่ำ ถ้าเป็นสายวิทย์ นานาชาติเท่านั้นแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เน้นวิจัยเขาไม่มีเรียน coursework อย่างน้อย2นะคะโอเคเนาะ691 692มาจากไหนเอามาจาก Supreme ก็ได้หรือหน้าเว็บก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องกรอกในระบบ Supreme ด้วย โอเคไหม อ่ะ ครูตอบคำถามเมื่อสักครู่หรือยังเอ่ย ได้อยู่เนาะ
ตอบแล้วครับอาจารย์ครับเคลียร์แล้วครับผม
ค่ะโอเคนะ
ครับขอบพระคุณครับ
การยื่นจบการศึกษาก็มีรายละเอียดตามนี้นะคะคุณจะจบยังไงก็ตามนะคะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามคุณ สอบเสร็จอนุมัติจบคุณก็จะ เข้าสู่ระบบการอนุมัติการศึกษาซึ่งหลังจากส่งเอกสารจบมหาวิทยาลัยจะประกาศชื่อสภาอนุมัติ2เดือนนะคะหลังจากส่งเอกสารครบทุกอย่าง นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ส่งมาแล้วจะจบเลยนะคะต้องรอสภามหาวิทยาลัยอนุมัติซึ่งพอสภามหาวิทยาลัยอนุมัติเราก็จะประกาศ บนหน้าเว็บไซต์ของเราที่ eService นะคะ
อาจารย์ครับผม
สุดท้ายค่ะค่ะโอเคค่ะ โอเคนะคะ
ครับผม บทความวิจัยอะครับ ที่อาจารย์สรุปเมื่อสักครู่ณปัจจุบันเนี่ยของปริญญาเอกสายสังคมเนี่ยก็เป็น
ค่ะ
ตรีไทย tier 1ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ที่ใส่ tier หนึ่ง
ยังไม่ได้มีการ บังคับว่าจะต้องเป็นตรีอินเตอร์
ไม่ยังมี
โอเค
ยังค่ะยังค่ะค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับ
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
อีกอันนึงนะคะเน้นย้ำเรื่องทุนวิจัยนะคะ ครูขออนุญาตเพิ่มนิดนึงพอดี ปีนี้เราเปิดทุนวิจัยแต่ว่ามีนิสิตขอทุนไม่เยอะมากนักนะคะงั้นถ้านิสิตสนใจเรื่องทุนวิจัยนะคะนิสิตสามารถที่จะเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์แล้วทุนนะคะเราก็จะมีทุนหลากหลายนะคะตั้งแต่ S1 จนถึง SR5 นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะคือแน่นอนนิสิตมีสิทธิ์ขอใน ลักษณะของการเป็นนิสิตระดับบัณฑิตศึกษาแต่ในแต่ละทุนค่ะเขาจะมีหัวข้อไว้ว่าทุนไหนนิสิตจะต้อง ก็คือจะต้องสอบเข้าโครงเรียบร้อยแล้วก็คือได้รับอนุมัติให้ทำหัวข้อแล้วนะคะก็จะมีทั้งในรายละเอียดนะคะแล้วก็งบประมาณนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเป็นโควิดไม่มีเนี่ยการประชุมระดับนานาชาตินะคะเราก็มีการสนับสนุนนะคะแต่แน่นอนมันอาจจะสนับสนุนไม่ได้ cover ทั้งหมดนะคะ30,000หรืออะไรอย่างนี้หรือ 10,000 ไม่เกินอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีรายละเอียดอยู่นะคะ ในส่วนของมีคำถามเมื่อสักครู่นะคะ soft skill เนาะแป๊บหนึ่งก่อนที่สุดท้ายนะคะคำถาม soft skill soft skill ใช้สำหรับนิสิตรหัส 60 เป็นต้นไปค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นป.เอกที่เป็นรหัส 60 เป็นต้นไปนอกจากเช็คภาษาอังกฤษแล้วเราจะเช็ค soft skill ด้วย นะคะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นอีเมลต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะว่า ครูอยากให้พวกเราเซฟหน้านี้ไว้เพราะมันจะละเอียดมากเลยว่าคุณจะติดต่อเรื่องอะไรแล้วคุณจะต้อง ส่งเมลไหนนะคะถ้าคุณส่งเมลผิดระยะเวลาจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งวันนี้ครูขออนุภัยยาวหน่อยนะคะค่ะ